สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่อง อนุกรมเทเลอร์และก็ทฤษฎีบทของเทเลอร์ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไออนุกรมเทเลอร์เนี่ยมันคืออะไร ก็เราก็ต้องเริ่มต้นจากการมีฟังก์ชันก่อนนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนั้นเนี่ยจะต้องเป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้ไม่รู้จบ เมื่อเรามีฟังก์ชันที่มีคุณสมบัติแบบนี้แล้วนะครับ เราจึงจะสามารถนำมาเขียนเป็นอนุกรมเทเลอร์ได้ โดยเขียนอนุกรมเทเลอร์เนี่ยกระจายรอบจุดใด ๆ ซึ่งในที่นี้สมมุติว่าเป็นจุด x ศูนย์อนุกรมเทเลอร์รอบจุด x ศูนย์เนี่ยก็จะเขียนอยู่ในรูปแบบดังสมการนี้นะครับ fx ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับอนุกรมเทเลอร์นะครับทางด้านขวามือตรงนี้เลย นะครับ ซึ่งก็จะคำนวณโดยใช้อนุพันธ์อันดับต่างๆ ซึ่งซึ่งจะคำนวณไปไม่รู้จบ ซึ่งเราสามารถเขียนให้มันกระทัดรัดได้นะครับ โดยใช้ไอ้เครื่องหมาย summation นะครับ ก็คือเอ่อเป็นการเป็นผลรวมนะครับอ่าไล่ตั้งแต่ n เท่ากับศูนย์จนถึง infinity เลยนะครับ ก็บวกไปเรื่อยๆ เท่าที่มีแรงบวกนะครับ ก็บวกกันเข้าไป ทีนี้ไอ้เจ้าอนุกรมเทเลอร์เนี่ยที่กระจายรอบจุด x ศูนย์เท่ากับศูนย์เนี่ยเราเรียกอนุกรมแมคคารินนะครับตัวอย่างของอนุกรมนี้ที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะครับก็จะเป็นพวกอนุกรมพื้นฐาน ฟังก์ชันพื้นฐานก็คือพวกฟังก์ชัน exponential นะครับอย่าง e กำลัง x เนี่ยนะครับซึ่งเราสามารถเขียนเป็น summation ได้เลยครับ x กำลัง n ส่วน n factorial นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของ ฟังก์ชัน sin นะครับก็ก็เขียนเป็นเป็น summation ได้นะครับก็อันนี้สูตรพวกนี้นี่น่าจะรู้จักกันมาอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะมาเรียนวิชานี้นะครับหรือว่าเป็น cosine นะครับ cosine ก็ก็เราก็เขียนเป็นเป็น summation ได้ ซึ่งการเขียนเป็น summation เนี่ยจะช่วยทำให้เรานำไปเขียนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นะครับซึ่งซึ่งเราสามารถทำการคำนวณซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆได้นะครับเดี๋ยวจะดูตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อคำนวณค่าของ อของฟังก์ชัน sin ค่าของฟังก์ชัน sin เนี่ยตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมคำนวณโดยใช้อนุกรมอันนี้ด้วย Python ละกันนะครับ มาดูตัวโปรแกรมนะครับผมโชว์โปรแกรมขึ้นมาทั้งหมดเลย โดยที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างการคำนวณค่าของฟังก์ชัน sin นะครับที่ x เท่ากับ หกจุดสอง โดยใช้ n เท่ากับ ยี่สิบ n เท่ากับ ยี่สิบ เนี่ยตรงนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นเป็นจำนวนพจน์ที่ปรากฏอยู่อยู่ใน ในอนุกรมเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เป็น x ลบ x กำลังสามส่วนสาม factorial บวก x กำลังห้าส่วนห้า factorial เนี่ยพวกนี้ทุกพจน์ที่ปรากฏเนี่ยนับเป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วถ้าเข้าถ้าเข้าสู่อนุกรมเทเลอร์เลยเนี่ยมันจะเป็นมันจะมีศูนย์มาสลับมันจะมีศูนย์มาสลับไปด้วยเรื่อยๆนะครับแต่เราเราตัดศูนย์พวกนั้นทิ้งไปนะครับฟังก์ชันโคไซน์ก็เป็นเหมือนกันนะครับก็จะมีศูนย์มาสลับไปด้วยโครงสร้างตรงนี้เนี่ยของโปรแกรมนี้จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนก็คือส่วนส่วนแรกสุดเนี่ยนะครับส่วนแรกสุดเนี่ยก็จะเป็นส่วนของของ input ก็คือเป็นข้อมูลนำเข้าอย่างตรงนี้เนี่ยเราต้องการคำนวณที่ x เท่ากับ หกจุดสอง แล้วก็ใช้จำนวนพจน์ทั้งหมด ยี่สิบ พจน์ นะครับทำไมต้องเป็น หกจุดสอง อาจจะอาจจะสงสัย เอ๊ะทำไมต้องเป็น หกจุดสอง ก็คือ หกจุดสอง เนี่ยมันเกือบเกือบจะถึงสองพายแล้วนะครับ ผมต้องการที่จะโชว์การคำนวณเนี่ยให้มันอยู่ในใน quadrant ที่ สี่ นะครับ ให้มันใกล้ๆหน่อยนะครับ ให้มันใกล้ๆสองพายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคำนวณโดยที่ตัดรอบทุกๆสองพายนะครับ เพราะนั้นค่าที่มันเกือบเกือบจะเต็มสองพายเนี่ยมันควรจะมีค่าคลาดเคลื่อนมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันใช้กี่พจน์แล้วแล้วมันมันแม่นยำแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือจะเป็นส่วนของการ define นะครับ การ define ก็คือการกำหนดขั้นตอนการคำนวณต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่ สาม ที่อยู่ใน main program เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของของการการลงมือคำนวณ execute ก็คือการเรียกไอ้สิ่งที่เรา define ไว้เนี่ยมาทำงานนะครับ อันนี้เราก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนแบบนี้ อ่าเราลบลบตรงนั้นทิ้งไปก่อน ทีนี้ การที่เอาโค้ดตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เราได้อธิบายอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการ import โมดูลเข้ามานะครับ จะเห็นว่าเรา import โมดูลที่ชื่อว่า math นะครับ ตรงนี้หลังจากเราลง Python ไปแล้วเนี่ยโมดูล math เนี่ยมาด้วยนะครับ เวลาเราจะทำงานเนี่ยก็ import มันเข้ามานะครับ import มันมาทั้งยวงเลยนะครับ ไม่ต้องมา import แบบเหนียมเหนียมเอามาทีละคำสั่งไม่ต้องนะ import มาทั้งยวงเลยนะครับ ตรงนี้ ถัดมามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไอ้ k เท่ากับ int อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือ math math.pi นี่ก็คือค่า pi นะครับ มันจะรู้เลยว่าเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วเอา x หารด้วย math pi ก็คือก็คือ x หารด้วย pi เนี่ยหารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ แล้ว int นี่หมายความว่าไงครับ หมายความว่าทำให้เป็นจำนวนเต็ม ก็คือเราจะนับแค่จะนับนะครับว่ามันหาร pi ได้กี่ครั้งนะครับ ก็เก็บไว้ที่ค่า k นะครับ ในขณะที่บรรทัดถัดมาเนี่ย x เท่ากับอะไรเนี่ยไอ้ f mod อะไรเนี่ยนะอ่ะ ก็คือ เป็นการเก็บเศษหลังจากหารด้วยพายไปแล้วเนี่ยได้กี่ครั้งเนี่ยเก็บเป็นค่า k แล้วเอาเศษที่เหลือเก็บเป็นค่า x นะครับ แล้วเอาค่าตรงนั้นเนี่ยนะครับมาคำนวณอนุกรมเทเลอร์ ทีนี้ไอ้ตรง for เนี่ยนะครับ for i in range แล้วก็ n บวกหนึ่งเนี่ยนะครับจริง ๆ แล้วไอ้ไอ้ไอ้ range ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีตัวเลข สาม ตัวนะครับต้องมีตัวเลข สาม ตัว ส่วนประกอบของตัวเลข สาม ตัวอย่างตรงเนี้ยเนี่ยผมผมขยายออกมาเป็นเป็นจริง ๆ แล้วมันคือไอ้ n บวกหนึ่งที่เห็นตัวเดียวเนี่ยจริง ๆ มันคือ ศูนย์ n บวกหนึ่งและก็ หนึ่ง หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ามันเริ่มต้นทำงานเมื่อ i เท่ากับศูนย์ นะครับ มันเริ่มต้นทำงานเมื่อ i เท่ากับ ศูนย์ แล้วยังไงครับ มันจะหยุดทันทีเมื่อ i เท่ากับ n บวกหนึ่ง แล้วตรงนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับโปรแกรมเก่าที่ผมเคยใช้นะครับ ภาษาเก่าที่ผมเคยใช้เนี่ยพอ i เท่า n บวกหนึ่งมันก็ยังทำจนจบ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ มันเจอ i เท่า n บวกหนึ่งปุ๊บหยุดเลยเลิกทำงานเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องต้องสมมุติให้มันเกินเข้าไปนิดนึง แล้วก็ยังไงต่อครับ ไอ้หนึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยหมายความว่าตัวเลขเนี่ย เพิ่มทีละหนึ่ง ทีนี้เรามาดูการคำนวณภายใต้ for i in range n บวกหนึ่งเนี่ยนะครับอ่ามาดูกันนะครับ ก็คือเมื่อ i เท่ากับ ศูนย์ เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มต้นที่ i เท่ากับศูนย์นะครับ i เท่ากับศูนย์คำนวณไปนะครับ ตามสมการที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับ ก็ F บวกเท่ากับบวกเท่ากับก็หมายความว่ามันเอา f ตัวเดิมที่เรากำหนดเท่ากับศูนย์เนี่ยบวกเข้าไปกับไอ้ไอ้ก้อนนี้ที่เราเห็นทั้งก้อนเนี่ยนะครับก็คือมันจะเอา f ตัวเดิมเนี่ยบวกกับตรงนี้แล้วเก็บไว้ที่ค่า f เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็พอ i เท่ากับศูนย์ปุ๊บเนี่ยก็จะได้ได้ค่า x ออกมา พอ i เท่ากับหนึ่งปุ๊บเป็นยังไงครับเข้าสู่ตรงนี้ออกมามันก็กลายเป็น x ลบ x กำลังสามส่วนสาม factorial พอ i เท่ากับสองนะครับก็เพิ่มมาทีละพจน์เพิ่มมาทีละพจน์อันนี้ก็ทำแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับทำแบบตรงไปตรงมาเลยแล้วก็พอไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไปจนกระทั่งไอ้ไอ้ตัวตัว i เนี่ยมันตรงตามเงื่อนไขก็คือพอ i เท่ากับ n บวกหนึ่งปุ๊บหยุดเลย ซึ่งตรงนี้เรากำหนด n ไว้เป็นเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ n ไว้เป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งค่าออกนะครับไอการส่งค่าออกเนี่ย เนี่ยก็คือมีมีอยู่สองกรณีนะครับก็คือในกรณีที่ k เนี่ยหารสองลงตัวก็คือมันลงเป็นพวกสองพายสี่พายก็ส่งค่า f ออกมาเลยแต่ถ้าเป็นเลขคี่ก็คือเป็นกรณีอื่นก็จะเป็นเลขคี่ก็จะส่งค่าค่าลบของสิ่งที่คำนวณได้ออกมานะครับแล้วก็ ทีนี้เราก็มาสั่งก็คำนวณไปเรื่อยๆนะครับไออันสุดท้ายเนี่ย for อันสุดท้ายเนี่ยนะครับก็สั่งให้คำนวณไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไปเลิกทำที่ n เท่ากับยี่สิบตรงนี้เราต้องการที่จะ ทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าใช้จำนวนพจน์เนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบพจน์เนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับผลลัพธ์ก็ออกมาทางด้านขวามือนะครับซึ่งผมผมจะเอ่อผมจะพิมพ์ พิมพ์ผลลัพธ์เนี่ยเทียบกับฟังก์ชัน sin จริงๆที่คำนวณโดยโดยโดยตัวโปรแกรมนะครับเนี่ยคำนวณโดยตัวเขาเรียกอัลกอริทึมนะครับที่มันมาด้วยอัลกอริทึมที่มันมาด้วยมันมีอยู่แล้วนะครับคุณลองไปค้นเอาเองนะครับว่าว่าในในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันใช้อัลกอริทึมอะไรในการคำนวณก็จะเห็นว่า ก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยเราใช้ประมาณ สิบสอง สิบสาม พจน์ก็จบแล้วนะครับค่าก็จะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับอันนี้ผม test ให้ดูถึงถึงยี่สิบพจน์เห็นไหมครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มาเนี่ยเนี่ยทศนิยมตั้งตั้งแต่ตำแหน่งที่ สิบหก สิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ยมันไม่เปลี่ยนละแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับที่เราจะใช้งานในทางวิศวกรรมทีนี้การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้เขียนได้แบบเดียวคุณเห็นผมเขียนแบบนี้จริงๆมันมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมก็ระบายสีไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับการที่ระบายสีไว้ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนวิธีคำนวณได้นะครับเปลี่ยนวิธีคำนวณเป็นแบบไหนครับอันนี้ก็เป็นวิธีคำนวณแบบย้อนกลับก็จะเห็นนะครับว่าผมเปลี่ยนจากการกำหนด f เท่ากับศูนย์เป็น f เท่ากับหนึ่งแล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นไงครับไอ้ตรงนี้ให้มันทำย้อนกลับ นะครับให้มันทำย้อนกลับ ตั้งแต่อะไรเนี่ยตั้งแต่ n ย้อนไปจนถึงลบหนึ่งแล้วก็ลดลงทีละหนึ่งนะครับก็เนี่ยคุณจะเห็นว่าตอนนี้ไอ้ตรง range เนี่ยเรามีตัวเลขสามตัวนะครับเพราะว่าเราทำแบบนับถอยหลังนะครับทำแบบนับถอยหลังส่วนส่วนการ return ค่าออกมาสู่ main program เนี่ยก็ใช้หลักการเดิมก็คือถ้าถ้าหารพายเอ่อถ้าหารพายแล้วเป็นเลขคู่เนี่ยนะครับก็ก็ส่งค่าออกมาเลยถ้าหารออกมาแล้วเป็นเลขคี่ก็ส่งค่าลบออกมาโดยที่ ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะเป็นแค่ตรงนี้นะครับเนี่ยแค่ที่ผมระบายสีไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ n เท่ากับสองเนี่ยเปลี่ยนแล้วแต่ว่ามันเปลี่ยนทศนิยมโอ้โหตำแหน่งแบบหลังๆมากเลยนะครับก็ก็ไม่ค่อยมีผลอะไร ทีนี้มาดูส่วนสุดท้ายนะครับ คือเรื่องของทฤษฎีบทของเทเลอร์นะครับ ทฤษฎีบทของเทเลอร์เนี่ยก็คือเอาเอา เอาเจ้าฟังก์ชันนะครับที่ที่ที่เขียนกระจายรอบจุด x เท่ากับ x ศูนย์เนี่ยนะครับ เขียนในในรูปแบบของของอนุกรมเทเลอร์นั่นแหละนะครับ แต่ในรูปแบบของอนุกรมเทเลอร์เนี่ยมันนี้แน่นอนนะของของชีวิตจริงเราเนี่ยเราเราไม่มีแรงบวกไปจนถึง infinity อยู่แล้ว เราต้องบวกเราไปหยุดที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งตรงนี้สมมุติว่าเราหยุดที่ n ผมผมขอเปลี่ยนตัวตัวไอตัวในซิกมานิดนึงนะครับ ก็คือซิกมาเนี่ยมันเริ่มจาก k เราศูนย์ถึง infinity นะครับ เราบอกเราบวกไม่ไหวเราบวกแค่ n พอ แล้วก็มันก็จะเหลือเศษไอเศษข้างหลังตรงเนี้ยเนี่ยอีกก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ เหมาไปเลยนะครับ ว่ามันมีจุดใดสักจุดหนึ่งเนี่ยนะครับที่อยู่ระหว่าง x ศูนย์กับ x เนี่ยนะครับแล้วพอเราแทนค่าไอ้พจน์นี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันแทนไอ้พจน์ที่เหลือท้ายขบวนทั้งหมดได้เลยไอ้ตรงเนี้ย นะครับตรงเนี้ยเนี่ยเอ่อ ไอ้เครื่องหมาย summation ชุดแรกตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า Taylor polynomial นะครับก็คือเราใช้สัญลักษณ์เป็นเป็น pn นะครับเป็น pn ก็คือเพราะเราทำทำทำถึงพจน์ x กำลัง n นะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราเรียกว่าเศษเหลืออยกตัวอย่างเช่นอะไรครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง นะครับเขาบอกว่าฟังก์ชัน cos เนี่ยนะครับไอ cosine เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เขาบอกว่ามีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าห้า อะไรเนี่ยนะครับเยอะแยะเลยนะครับก็ใช้อันนี้ใช้ใช้อัลกอริทึมในที่มันมาด้วยเนี่ยคำนวณนะครับทีนี้เราจะมาใช้ไอตัว ทฤษฎีบท ของเทเลอร์นะครับในการประมาณค่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็คือตรงเนี้ยในกรณีนี้เราก็บอกเอออย่างนั้น x ศูนย์เป็นศูนย์แล้วกันเนาะแล้วก็เพราะนั้น x ของเราก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเราใช้พหุนามเทเลอร์ n เท่ากับสองกับ n เท่ากับสี่นี่ก็เขียนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ พี สอง นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับและอีกอันหนึ่งก็เขียนเป็น พี สี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เราก็จะประมาณให้ดูสักสองกรณีกรณีแรกเนี่ยนะครับกรณีแรกเนี่ยก็คือใช้ใช้ใช้ถึงพจน์กำลังสองนะครับถึงใช้ถึงพจน์กำลังสองก็จะมีพจน์ที่ไม่ใช่ศูนย์อยู่สองพจน์นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งลบด้วย x กำลังสองส่วนสอง factorial ก็จะได้เนี่ย ศูนย์จุดเก้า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 ห้า นะครับข้างหลังท้ายแถวเป็นศูนย์หมดเลย นะครับในขณะที่ถ้าเราใช้ พี สี่ ถ้าใช้ พี สี่ ก็กระเถิบใกล้ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหเป็นไงครับก็ไอตัวทศนิยมซ้ำเป็นหกหกหกซ้ำแต่ไอของโคไซน์เนี่ยเป็นห้าแล้วตัวต่อจากห้านี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยไอหกหกหกแล้วก็ห้าแล้วต่อด้วยอะไรไม่รู้แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรารู้ว่ามันต้องเป็นหกหกหกซ้ำไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าถ้าใช้ค่า x น้อยๆเนี่ยโอ้โหอนุกรมเทเลอร์นี่ ใช้ไม่กี่พจน์เนี่ยนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำแล้วก็หวังว่าจะได้ได้ไอเดียนะครับเกี่ยวกับอนุกรมเทเลอร์แล้วก็ได้ไอเดียเบื้องต้นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเล็กๆน้อยๆไปนะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวไอ้โค้ดที่จะมาภายหลังทั้งหมดเนี่ยผมก็จะใช้คอนเซปต์ในการเขียนคล้ายๆกับสิ่งที่เราโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสวัสดีครับ